สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ปิดการขาย เรียบร้อยนะครับผมสำหรับเจ้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอ่อสองหนึ่งศูนย์นะผม ดับเบิลยู สองหนึ่งศูนย์ ตากลมคันนี้นะฮะ โอ้โห โคตรคลาสสิกเลยผมบอกแล้วผม รถสวย ราคาไม่แรงนะครับ มีเสน่ห์ มีทรง มักไปไวครับผม ขอบคุณน้องลูกค้าด้วยนะครับผมบอกว่าโอ้พี่ รถที่พี่ออสไม่ต้องดูรถว่างั้น โอ้โห ดูหน่อยก็ได้ครับ อ้าวเฮงเฮงรวยรวยนะน้องนะ ขอบคุณมากๆครับผม เฮงเฮงรวยรวยโอ้โห คุณดูดิ โคตรหล่อ อ่า นะผมราคาแบ่งปันครับ ราคาแบ่งปันโชคดีมีชัยเฮงรวยๆนะครับน้องนะ ขอบคุณมากๆ นี่ชัดเจนตรงประเด็นครับ ดูทรงเลย โอ้โห หล่อจริงนะ หล่อจริงนะ ตัวจริงก็หล่อนะ สวยนะ เนียนเลย นี่ครับผมนี่นะฮะ ที่กู๊ดคาร์รถซิ่งบอกแล้วผมใครหารถ สวยๆนะ มาที่กู๊ดคาร์รถซิ่งนะผมสมหวังทุกท่านทุกคนแน่นอนฮะ สมหวังทุกท่านทุกคนแน่นอน ขอบคุณน้องมากๆนะครับผม ขอให้น้องโชคดีมีชัยครับผมขับขี่ปลอดภัยนะครับ ทำกิจการงานใดร่ำรวยแล้วขอให้รวยรวยรวยยิ่งขึ้นไปนะครับ ขอบคุณที่เชื่อมั่นในเครือกู๊ดคาร์รถซิ่งนะฮะยังมีรถแต่งรถซิ่งรถบ้านรถสปอร์ตเพียบเลยนะผม ให้มาเลือกสรรกันนะ ยินดีเลยยินดีเลยครับผม ไม่มีเวลามาก็กินกลางกันมาได้ ผมมีบริการสไลด์ส่งให้ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะฮะ ขอบคุณมากๆนะน้องเบลนะ เฮงๆรวยๆนะน้องขอบคุณครับผม นี่ครับผม เยอะนะ ยังมีรถสปอร์ต รถแต่ง รถซิ่ง รถบ้านนะผมอีกเยอะเลย แล้วก็ล็อกฝั่งนี้ทำเสร็จเรียบร้อยนะผม ผมยังต้องการรถเข้าอีกจำนวนมากนะ ใครที่มีรถต้องการขายต้องการแลกต้องการ turn อ่ะ ยิงกลางกันเข้ามาได้ฮะ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หก สอง สี่ ห้า ครับผม ผมรับซื้อเองโดยตรงนะ ลูกค้าจึงได้ราคาดีที่สุดแน่นอนนะผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube กู๊ดคาร์รถซิ่งด้วยนะครับ อยากจะดูภาพนิ่งๆก็ไปได้ดูได้ที่เพจกู๊ดคาร์รถซิ่งนะผม แล้วเมื่อกี้น้องมาก็ พอดีซื้อเข้ามาครับผม แล้วก็ น้องว่าพี่ออสพอดีผมมีงบอยู่ เท่านี้ อ่ะ โอเค แล้วทีนี้พี่ออสมีรถอะไรที่แบบว่าผมเอาไป ใช้งานได้ไหมอะไรเงี้ย ก็เอาลองลองถ่ายรูปส่งให้น้องดู ถ่ายรูปส่งไปสามใบนะครับ น้องบอกเฮ้ยพี่เออแปลกดีอะไรเงี้ย ก็มาดูกัน ก็ โอนตรงโอนตังมาวันนี้ก็มา รับรถกันเลยนะผม โอ้โห ขอบคุณน้องมากนะ นี่ผมซื้อรถที่กู๊ดคาร์รถซิ่งนะฮะ ชัดเจนตรงประเด็นนะฮะ ตรงไปตรงมานะผม นี่ สุดยอด สุดยอด รถแต่ง รถซิ่ง รถบ้าน รถสปอร์ตมีอีกเยอะเลยนะผม แล้วก็ยังต้องการหารถเข้าอีกจำนวนมากนะครับ เพราะว่ายังมีพื้นที่ว่างนะครับ รอจอดอยู่ผมนี่ก็ล็อกนี้ก็เพิ่งทำนะ ยังไม่เสร็จดี วันนี้ก็ลงวันก่อนนะ ลงหญ้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวค่อยๆแต่งไปเรื่อยๆเนาะ จะได้สวยๆนะผม ลูกค้าเข้ามาก็จะได้เข้ามาดูรถสวยๆมาเลือกชมกันครับผม ยินดีเลยยินดีเลย ฝั่งนู้นก็จะเป็นรถบ้านแล้วนะฮะ อ่า นี่ครับผม กู๊ดคาร์รถซิ่งนะผม จริงจังจริงใจแน่นอนฮะ ในการซื้อขายรถ มาได้เลย คันนี้ก็ ล้างทำความสะอาดชงนะผมมีเก็บงานเราเรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับเจ้า Benz เอส แอล เค สองร้อย นะฮะ โอเค สองพัน นะผม รหัส หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะฮะ อ่า ท่านไปที่แปลงผมดูแลรักษาความสะอาด ฝั่งนี้ก็เขาเรียกอะไรอ่ะ จัดให้เป็นพื้นที่ชงรถนะครับผม พื้นที่ชงรถล้างรถนะ อ่า อย่างดีเลยครับผม อยู่ในร่มตลอดนะครับ ลมเย็นสบาย อ่า ก็ขอบคุณน้องเบลด้วยนะครับผม ขอบคุณน้องเบลด้วยนะ ขอให้น้องโชคดีมีชัยครับผม ขับขี่ปลอดภัยนะครับผม ขอให้รถพาไปท่องเที่ยวพาไปหาเงินหาทองนะ ให้ได้ตังค์ร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนะน้องนะ ขอบคุณอีกครั้งครับผมจากใจเคี้ยวกู๊ดคาร์รถซิ่ง แล้วก็น้องๆทีมงานกู๊ดคาร์รถซิ่งทุกท่านทุกคนนะผมนะต้องการซื้อขายแลกเทิร์นนะผม ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ห้า หก สอง สี่ ห้า ห้า ครับผม เบอร์นี้ชัดเจนตรงประเด็นแน่นอนฮะ ทั้งซื้อทั้งขายสบายใจได้ครับผม เรามีตัวตนชัดเจนนะ ใครที่อยู่ไกล โอนเงินมาเต็มจำนวน เรามีบริการสไลด์ส่งให้ถึงห้องนอนกันเลยทีเดียว โอเค ฝากไว้ด้วยครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เฮงๆรวยๆนะน้องเบลนะ